แมนยูอู้ฟู่จัดบรรลุต่อสัญญาชุดแข่งออกไปอีก สิบ ปี มูลค่าแพงสุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่พรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศว่าได้บรรลุข้อตกลงกับอาดิดาสแบรนด์กีฬาชั้นนำสัญชาติเยอรมันในการต่อสัญญาเป็นผู้สนับสนุนชุดแข่งขันและอุปกรณ์กีฬาออกไปอีก สิบ ปี จนถึงปี สองพันสามสิบห้า ภายใต้มูลค่าปีละ เก้าสิบ ล้านปอนด์ สามพันเก้าร้อยหกสิบ ล้านบาท หรือคิดเป็น เก้าร้อย ล้านปอนด์ สามหมื่นเก้าพันหกร้อย ล้านบาท ตลอดสัญญาแหล่งข่าวของปีศาจแดงเปิดเผยว่าข้อตกลงดังกล่าวจะทำให้สโมสรมั่นใจเกี่ยวกับแหล่งรายได้ที่ใหญ่ที่สุดตลอดทศวรรษหน้า ซึ่งช่วยเสริมความมั่นคงของสโมสร และเป็นสัญญาชุดแข่งที่มีมูลค่าสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ด้านแมนยูแถลงถึงการต่อสัญญากับอาดิดาสในครั้งนี้ว่าอาดิดาสและสโมสรฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความยินดีที่จะประกาศการขยายความร่วมมือที่น่าตื่นเต้นที่สุดครั้งหนึ่งในวงการกีฬาโลก แมนยูเริ่มต้นข้อตกลงครั้งประวัติศาสตร์กับอาดิดาสเมื่อเริ่มต้นฤดูกาล สองพันสิบห้าถึงสิบหก ซึ่งกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหลังจากผ่านไป ยี่สิบสาม ปีในฤดูกาลต่อต่อมาอาดิดาสและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้สร้างความตื่นเต้นให้แฟนๆทั่วโลกด้วยความคิดริเริ่มที่ก้าวล้ำการออกแบบอันเป็นเอกลักษณ์ในสนามและวัฒนธรรมที่แฟนๆชื่นชอบ ข้อตกลงใหม่จะเพิ่มการมุ่งเน้นไปที่ทีมหญิงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งแต่เปิดตัวอีกครั้งในปี สองพันสิบแปด สานต่อความมุ่งมั่นของแมนยูและอาดิดาสในการขับเคลื่อนเกมของผู้หญิงไปข้างหน้า